มาแล้วครับวันนี้ รถเกี่ยวเขามาแล้ว หลังจากรอมานานครับ รอเพราะว่าฝน ฝนตกตลอด ตกตลอดแล้วเขาก็จมน้ำคือจะเกี่ยวยากขั้นนะครับ ครับเขามันจมน้ำ ไม่รู้จะได้เขาไหมครับเนี่ย เกี่ยวยากไหมมัน เขาเชิงจมน้ำครับ น้ำ จมน้ำหลายครับ โอ้จะได้เขาไหมครับเขามันจมน้ำหลายครับตรงนี้ เห็นเขาครั้งแรกปีจนครับ โอ้ทำนายากครับ นี่ครับดูครับมีแต่น้ำครับ น้ำมันปล่อยไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะว่าครับเนี่ย น้ำในบ่อนี่ครับ ก็ในนามันก็เท่อเท่ากันหมดครับนี่ครับ ทีนี้เขามันก็ล่ม แล้วก็ไปจมน้ำครับ ผมว่าคงจะเสียหายหลายนะครับเมื่อกี้เนี่ย คงจะไม่ค่อยได้เท่าไรหรอกเขา ครับ ครับยิ่งชิดนี่นะครับนั่นไอ้ที่ต้องเกี่ยวนะเขามัน ล่มตั้งแต่ยังไม่มีรวงนะครับมันก็เน่าไปแล้วเขาก็เกี่ยวไปนะครับดูครับ ที่เพื่อนตอนนี้ เขาเราเนี่ยมันจมน้ำครับดูครับเนี่ย ล่มมัดเลยครับหาต้นยืนไม่มีเลยแหละครับเนี่ยครับ ต้นยืนนับได้เลยแหละครับเนี่ย โอ้ทำยากครับนาครับนะครับ ครั้งแรกเขานี่ยังดีเลยครับเขางามเลยครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยที่ไร่หนึ่งครับเนี่ย มันจะได้เขาพอ ห้ากระสอบไหมครับนี่เนี่ยผมดูแล้วก็ดูเขามันไม่ร่วงเหมือน เหมือนเขาแปลงนุ่นเลยครับ มันเขาแปลงที่เกี่ยวมามัน ดูเม็ดเขามันร่วงครับมันไม่นั่นครับมันเพราะว่ามันเสียหลายมันจมน้ำ หาต้นยืนไม่มีเลยแหละครับดูครับเนี่ย เกี่ยวก็ยากหน่อยนึงนะครับเนี่ย ถึงถ้าเขามันตั้งเนี่ยโอ้ย เกี่ยวสิบนาทีก็น่าจะเสร็จแหละครับเนี่ย ใส่เวลาครับเนี่ยมันนั่นหน่อยนึงครับ ช่างก็ทำได้เต็มที่ จมน้ำหมดเขา เขาเสียหายหมด น้ำมันไม่มีที่ไป มันเทอะกันหมดละน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ
อีตอนนั้นพี่สูบใส่ห้าทีนะรู้ไหมนี่น่ะ มันแรงเนาะ
ครับผมปิดกองสืบไว้นั่นน่ะก็นาปิดเอาไว้นี่แหละ
บ่อยน้ำมันไม่ง่ายก็ไม่เขานี่หรอกแต่ว่าตอนนั้นพี่สูบใส่นะนี่น่ะสูบใส่นาเนี่ยทั้งหมดห้าที ฝนตกลมลมอะไรเพราะตะวันมันแรงเนาะ
แม่
เหมือนนานู่นน่ะนาลุงโอ๊ตปะไก่เนี่ยไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำไปนะ นั่นก็สูบใส่ไอ้บิงนั่นสูบใส่สองแต่ไอ้บิงนี่สามทีก็สูบต่อจากนี่แหละนี่ นี่ถอยจากนี่ไปสูบใส่นี่แหละก็ถอยที่ดูว่า มันล่มหมดเลยที่จริงเขาดีกัน เนี่ย เสียเออที่นี่มันปล่อยน้ำไปไม่ได้ไง
ใช่
เนี่ยเนี่ยลุงปล่อยไปไม่ได้มันน้ำกระเทอะกันหมดเนี่ยเนี่ย
ไอ้นี่ต้องแหงไปข้างหลังเลย นี่ยันไปเลย ไอ้ฟังแล้วพูดเอง
ล่มไม่มีต้นยืนเลยเหรอดู
เขาร่วงอย่างนี้
ครั้งแรกเขายังดีนะนี่นะวีนะโอ้ยังหวัด โอ้ยตายดูมันช่างแมมได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นแหละ ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างงี้เนาะโอ้ย เสียหมดนะเขา น้ำมันเทอะกันหมด น้ำสะกับน้ำน้ำเท่ากัน ไม่สามารถที่จะระบายน้ำจากนาลง ไปนี่ได้ครับเขามันก็เลยจมน้ำครับนี่ครับเนี่ย ดูครับระดับน้ำครับเท่ากัน นี่ครับ น้ำไหลไปไหนไม่ได้ แต่ป่ายังอยู่อีกหลายนะครับเนี่ยป่าอยู่นี่นี่นะครับหลายเลย เดี๋ยวมันคงจะลงน่ะ คงจะลงมาในบ่อนี่แหละครับ เอ้ยทำนายากครับปีนี้ สูบใส่ห้าครั้งนะครับฝนมันดีมาดีตอน ปลายๆนะครับ เขาได้พอจะผลผลิตได้ ฝนก็ตกมาน้ำท่วม เขาออกรวง ลมทั้งลมทั้งฝนครับนี่นะก็ล่มรวงก็เสียหาย ครับทำยากครับนี่นี่ครับ ครั้งแรกเขาแปลงนี่ยังดีเลยครับดีมากเลยผมว่าเนี่ย ไรนี่จะได้ไม่ต่ำกว่า เป็นสิบกระสอบแหละครับครั้งแรกเนี่ยคิดไว้นะครับได้เป็นตันนะครับแต่ทีนี้มันไม่ได้แหละครับเพราะว่า ลมมัดเกี่ยวเกี่ยวยากครับ ทำให้เต็มที่เลย โอ้โห อืม โอ้ดูครับผิว นี่อ๋องมันผิว อ๋องฟางครับเนี่ย แต่ก็แรกก็เอาเนี่ย
เหลือแต่ ตัด
ลมในตอนนี้ฝนตก ที่แรกนู่นน่ะไอ้ที่ว่าพายุอะไรนั่นน่ะ เออเขาล่มหมดเลยลมตื่นเช้ามาวะ มันเป็นร่องพอดีแล้ววะนาอันนี้ก็ไม่ล่มแต่มันล่มอันเดียวนี่แหละ
ก็น่าเก่ง
ได้จัก ห้าหกกระสอบกระช่างหัวมันนั่น
โอ้แต่ว่าลวงไหล
ล่มหมดเลยก็ดูไปแล้วมัน
รวงมันดี
เจ็บ
แต่ว่ามันเสียเป็นเบาๆดอกมูไม่เสียมันก็ยกคู่อยู่น่ะ นี่อย่างกันนี่นี่มันเสียนี่มูชีวาแล้วเห็นน้ำขึ้นท่วมนี่
ใช่
แต่มูอย่างกันนั่นไม่เสียหรอกมูชีวาแต่เห็นเขาเอง
มันนั่นไม่ได้นะตรงนี้มัน มันต่ำไงเองตรงนี้มันต่ำไม่ต่ำเขาเลยตรงนี้
รอยเขามันเอกหนีกันนี่มันมาหลบทีหลัง
อะไรก็ช่างมันแล้ว จริงไอ้ตอนครั้งแรกเห็นลวงโอ้ยอย่างดีเลย ไม่คิดว่ามันจะเนี่ย หรือว่ามันจมน้ำหรืออะไร อ่า ได้เท่าไรก็เอา
ทำนี่แหละไปถือไปดูไฟมงแท้เห็นหน้าขาแผ่นนี้ก็เกี่ยวแล้วนี่
มันไม่ล่มไม่เป็นไรแล้ว
โล่มาแล้ว
เนี่ย
ยาขนาดที่นี่ยังก็เกี่ยวได้อยู่นี่ ห้าไร่
ธรรมดาเนี่ยถ้ามันไม่ล่มเนี่ยโอ้ยเกี่ยวสิบนาทีแบบเท่นแหละแต่ไหนหรอ พอสิบนาทีอะไรนาอะไรเดี๋ยวนึง มาแล้วนั่นหนูวิ่งปั๊บปั๊บปั๊บเลี้ยวจ้อย ล่มหาต้นยื่นไม่มีแล้วเนาะ
ใช่ รู้แล้วไปถึงถึงเลย มันลม หักมันห่างกันไม่ไปหัก หักมันห่างกันเลยคือตรงไหน ตามไป แต่อันไหนรู้ห่างกันครับ
มันไก่หลายไร่เนี่ย
นะ
มันไก่หลายไร่ไหม
เจ้าคิดไร
ฮะ
สันไรนะคิดไว้แม็กกันนะอันไหน
แล้วอันนี้มันยังไม่แก่นี่
ยังเอาสองรุ่น
โอ้ มาสูบน้ำใส่สองคำทีกันนะทีว่าที่นายแม็กนี่ฝั่งในเนี่ย
อันไหน
อ๋อ เม็ดก็ลาย
แหมลุงพองฝนตกอย่างแรงเมื่อวานตอนวิ่ง้ไปซื้อของ
ก็แล วก็แค่ดูดิโอ้ย
ก็บ้านลุงยังแรงเนี่ย
เนี่ย
เออในบ้านไม่ได้แรงแต่ตอนนี้แรงอย่างแรง
เขาเปี้ยเลยเดี๋ยวมาตั้งหากน่ะ
เพราะว่าตกแค่บ้านเพื่อนเนี่ย
เนี่ย
เอากันก็วันนั่นเลย
แรงอย่างแรงเลยแต่มันแรงไม่นาน
แน่นอน
เมียดหมาเปี้ยเลยดิ
แต่ในบ้านเนี่ยมันไม่แรงใช่ไหมล่ะ
พอพอมาถึงหรอ
เอาแปลกมันก็บ้านอย่างแรงเลยฝนนึกว่าอ๋อตกแต่มันโอ้ตายเลยว่ะแต่มันตกประมาณสักสิบนาทีนี่แหละ ก็นี่ครั้งแรกนามันที่แห้งอันนี้ฝนตกใส่เลยนี่นะ ไม่ดีตอนนี้เนาะฝน
ตอนต้องการก็ไม่มา
เนี่ย เนี่ยดูป้าถ้าว่ามันปัดไปนี่บอกยาวดิไปนู่นลุงพองนู่น
ว้าย
ตามมาดิสวยจอด
เขาก็รวงดีครับเนาะมันไหลก็โตเรา
โอ้สู่ของ
แม่มาเม็ดหมาเพี้ยเลยนะแม่ธรรมดาหนาคนเลย
ของลุงโอ๊ตเนี่ยอย่างดีเนาะไปไปมาไหม <laughs> แม่ที่รัดนากันได้หมอสองกุมมือเนี่ย ขนาดบิงนู่นนั้นโสทิมนั่นน่ะบิงนู่น มันได้ดีซ้ำ มีแต่ยาในตอนนั้นน่ะ
ไปเด็กกันครับ
เดียวไปจ๋าไปเดียวไปทุกอย่าง
มันก็จะมีต่ำแค่ช่วงนี้แหละต่อไปมันก็ไม่ต่ำเท่าไรละ ใช่ตรงกลางหน่อยนึงไงร่องกลาง แล้วมันก็ไม่นั่นแล้วตรงนี้แหละตรงนี้มันก็ต่ำกว่าเขา ตรงนู้นก็สูงละแล้วก็ร่องกลางนี่แหละ ที่มันนั่น
ว่าเออ เอาไปพวกสาวเลย
มันอยาก
ใหญ่
เป็นไร
เอาเปียก
อ๋อ
พันคอ
มันเปียก ไปติดไหน มันไม่เดินเนี่ย
พันคอมันติด ล็อก ตั้งแต่ตา ตั้ง
เนี่ยฮะสองใบเลยเนาะ
อยู่ข้างๆกันเลย
สามใบเลย
กลางกัน
ไม่ลง เสมอ โอ้
กลางกันใช่ไหม
ลองไปดูเด้อมันฮักต่อกันนะเปลี่ยนใบเลย
ไปเป็นไปเลยน่ะ
แล้วมองดูเนาะ
อยู่ใบเดียวใบกลาง
แล้วแยกไปแยกไปอย่างเดียว ก็ไม่เคยลงเลยลงใน เนาะ
ปักกล้วยมันไม่ได้ดูหรอวะปักกล้วยนอนอะไรตั้ง ที่วันนี้วึบเลยเนี่ย
มันบ่ได้ฮักดอกลงซักไว้นอน
มันมีปักไม่ได้บอกมันเนี่ย
ว่าโลหัวมันโต
บ่เห็นมันเนี่ย
โลหัวโต
มันไม่เห็นยามันก็ไม่ดูเนาะมันถ้ามันเบี่ยงมาถึงมันมันก็พอดีกันละตรงนั้นอีกหนึ่ง แต่นี่ไม่ลึกอะไรดอก
อันนั้น อันนั้นมันฮักโลสายนู้มันฮักฝั่ง
อ๋อ
ฮักตอนมันลงมาน่ะ
มันไม่ได้ดูหรอวะไม่สังเกตหรอวะมันไม่มียาเนี่ย
ปัญหาสดมันเยอะ
ฮักไข่กันนี่เอง
ก็มันจังหวะมันเละหมด
ความของคุณก็คนที่ ละปั๊บ
แต่ถ้าลงเบาๆก็คิดว่าเป็นไรดอก
ว่ามันมาแล้วมันลงเลยเนี่ย
แตกต่างฮักมันมา เป็นเป็นต่างกันแบบ
เลยมันใช่เวลาไหมล่ะเพราะว่ามัน เขามันล่ม หมด ได้เข้าเลย
ที่ตะวันออกนี่ ที่ตะวันออกหัน
ฮะ
ที่ตะวันออกหันใช่ไหม
ไหน
ที่ตะวันออกหันไม่ใช่ไม่ใช่แน่
โห
แต่ก่อนแค่ขันเนาะนี่เนาะสอง
เออ อันนี้ก็เขาทำมันเอาเดี๋ยว
เออ
อันนี้ก็ให้อะไรก็ทำมันเดี๋ยวก็มีเหลือเพียงเดียวนี่เดี๋ยว
เขาทำเพื่อเนี่ย
มันแค่นี้แหละ อันนั้นปนะแกก็ให้เขาทำมันแล้วเหรอ
อะไรทำมันเลย
ไหนก็ทำมันละบันทลายอะไรกันนั่นแหละเออนั่นน่ะดีแล้ว แต่เท่าไรก็เอาแล้ว
พอได้กินเขาแน่
โอ้ยก็ไปฝากไม่วุฒ กินหน้าข้าวสารนะเดี๋ยวจะไปร่วมกันจะกระชี้ข้าวสารใหม่ แค่นี้ก็นะ โอ้ยที่ตัวนี่ฝากเดียวด้วย เตาเตา อ๋อก็เดิน เตา เอาละรอบสุดท้าย อะไรก็เอา เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยละ รอยเดียว มาเลยเช็คมาเลยเช็ค นี่มีรวงแล้วทีนี้ เสร็จละทีนี้ครับ รอยสุดท้ายละ โอเค เสร็จ ก็เสร็จเรียบร้อยเยี่ยมโอเค ครับสำหรับปีนี้ก็สิ้นสุดสักทีครับ สำหรับปีนี้ก็สิ้นสุดสักทีครับเสร็จเรียบร้อยครับเกี่ยวเขาไม่ดูอะไร ครับโอเคเสร็จเรียบร้อยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ